โอ้ แมลงปอครับ เพียบเลย ไม่รู้มาจากไหนนะ อันนี้ก็มาบินบ้านผมนี่แหละ รู้สึกว่าจะเป็นแหล่ง ชุมนุมแมลงปอซะแล้ว แมลงปอนี่มันเป็นตัวบ่งชี้ความสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับ ที่ไหนที่ไม่มีแมลงปอเนี่ย แปลว่าพื้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ที่ไหนมีแมลงปอ แปลว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์นะ ดูดูดูอู้ เออ ให้ดูตัวนี้ด้วยครับ นี่ ต้นไทรเกาหลีนะ แทบไม่ต้อง ผมไม่เคย ไม่เคยใส่ปุ๋ยมาเลยมั้ง ก็เป็นต้นที่น่าสนใจดีครับ โตเร็วมากๆ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ไม่ต้องรดน้ำด้วย ก็รดเฉพาะตอนมันโตเล็กๆนะ แล้วมันก็โตเร็วมากๆด้วย ผมว่าผมจะลองเอาต้นมัน เอากิ่งมันมาชำดูนะ นี่ตัดกิ่งไปหลายรอบแล้วเนี่ย แล้วก็ เอ่อ เอามาชำเสร็จปุ๊บ ก็เอามาใส่ในกระถางครับ แล้วเราก็ตัดแต่งสวยๆ แล้วก็มาเรียงกระถางเป็นแนวเงี้ย เออ ถ้าตัดได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย น่าจะสวยดีครับเนี่ย เพราะว่าต้นนี้แมลงไม่กินเลย ชอบมาก ชอบที่ต้นแมลงที่ไม่กิน แต่ก็เสียนิดนึงก็ ใบมันร่วงเนาะ ชอบอยากได้ต้นไม้ที่ใบเล็กๆสวยๆ ทำเป็นแนว แล้วก็ใบไม่ร่วงครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ถ้าใครรู้ก็แนะนำหน่อยนะ สวัสดีครับ